อ้าวชาวราศีสิงห์ก็ไม่ได้ย่อยนะอาจารย์โอม
อืม
ชาวราศีสิงห์บอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณเป็นไพ่แห่งความโชคดี
อืม
โอกาสในเรื่องของการเงินมาถึงคุณแล้วนะเพราะฉะนั้น
สุดยอด
เดือนนี้ชาวราศีสิงห์เน้นเรื่องของมรดกแล้วกัน
อืม
เดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการงานนะคะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินหรือเงินทองได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
อืม
นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานบอกได้เลยว่าช่วงเดือนนี้โดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ต้องพยายามพัฒนาตนเองต้องพยายามทำให้ตนเองโดดเด่นนะคะเนื่องจากว่าในเรื่องของการทำงานคุณจะได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นจากหัวหน้าผู้นำหรือเจ้าของกิจการนะคะหรือว่าในทีมงานต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวของคุณค่อนข้างจะได้รับการโดดเด่นและก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนต่างๆนะคะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโชคดีต่างๆค่อนข้างจะมาดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีสิงห์เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น2เดือนหรือ3เดือนที่แล้วเนี่ยชาวราศีสิงห์เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะตึงเครียดพอสมควรนะอาจารย์โอม
อืม อืม
ในบางมุมชาวราศีสิงห์จะมีมุมแห่งความแอบน้อยใจอยู่ว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดีนู่นนี่นั่นแต่เดือนนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นถึงเวลาของชาวราศีสิงห์เขากลับมาผงาดแล้วล่ะ
อืม
นะคะความโชคดีหรือจังหวะดีๆของเขากำลังมาเยือนนะคะเพราะฉะนั้นโชคดีแน่นอนในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้รับการพิจารณาเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งนะถ้าเป็นเรื่องของการเงินคือความโชคดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะการเงินเดือนนี้จะมีโอกาสได้เก็บได้ออมนะคะมีโอกาสที่จะได้ใช้จ่ายเงินอย่างที่คุณพึงพอใจซึ่งก่อนหน้านี้เขามีโอกาสที่ได้ประหยัดอดออมมามากพอสมควรเดือนนี้เขาจะได้ใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุขกับคนในครอบครัวมีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินซื้อของที่ถูกใจให้กับตนเองหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้นำเงินที่มีอยู่เนี่ยออกรถไปดาวน์รถซื้อบ้านต่างๆก็ได้ค่ะเนื่องจากว่าเดือนนี้การเงินค่อนข้างดีอาจจะมีการวางแผนเรื่องของเครดิตต่างๆในเรื่องของสถาบันการเงินก็เป็นได้
อืม อืม
นะคะถ้ามีโอกาสได้ยื่นกู้เกี่ยวกับสถาบันการเงินคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา
อืม
นะคะตอบโจทย์มาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวถ้าเป็นในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าคุณตกถังข้าวสารแน่นอน
อืม
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะถ้าคนที่เป็นคนโสดเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่มีฐานะมีศักยภาพทางด้านการเงินทั้งในเรื่องของความรักและเขาเรียกว่ารูปร่างหน้าตาหรือโปรไฟล์ต่างๆค่อนข้างจะมาดีนะสำหรับคนโสดนะคะถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนี่บอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวหรือมีโอกาสได้มรดกตกทอดจากคนในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันไม่คิดว่าจะได้มรดกก็อาจจะได้มรดกเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะเฮงกันไป
อืม อืม อ่า